สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีอาหนิงนิรุตศิริจันยาเปิดเผยกับทางสถานีวิทยุ เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิดหลังสูญเสียสองตำรวจพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์และพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงช่วงหนึ่งในรายการอาหนิงได้ตั้งคำถามถึงคดีสารวัตรแบงค์ผู้กำกับเบิ้มถามหาหนึ่งคนสำคัญส่วนที่ผมสงสัยที่สุดมีอยู่ท่านหนึ่งเงียบมากไม่มีการให้ข่าวสอบสวนใดๆทำเหมือนท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่จริงๆท่านแค่บาดเจ็บที่แขนขวาคือพันตำรวจโทวศินพันปีรองผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง อาจจะเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกที่จะไขปัญหาต่างๆได้แต่ไม่มีใครพูดถึงเลยสอบสวนแม้กระทั่งคนทำครัวแต่ไม่มีใครสอบสวนท่านนี้เลยเรื่องนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆในหัวของผม หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันกับอาหนิง ระบุว่าพันตำรวจโทวศินน่าจะเป็นพยานปากสำคัญอีกหนึ่งคนเนื่องจากวันเกิดเหตุนั่งใกล้กับสารวัตรแบงค์น่าจะรู้เรื่องหรือได้ยินมากที่สุดแต่ในทางกลับกันกลับไม่มีข่าวของพันตำรวจโทวศินออกมาเลยตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลชาวเน็ตจึงถามหาพันตำรวจโทวศินพยานปากสำคัญในคดีสารวัตรแบงค์ว่าหายไปไหน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ